คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีบางสิ่งลึกๆอยู่ข้างในตัวคุณ เป็นพลังงานที่คุณสัมผัสได้ แต่ยังเอื้อมไม่ถึง เหมือนมีศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่หลับไหลอยู่ มีความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดกำลังรอคอยการปลดปล่อย แต่กลับมีบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยฉุดรั้งคุณไว้ คุณมองเห็นผู้คนรอบตัว ที่ใช้ชีวิตอย่างเปี่ยมล้นด้วยพลัง ที่เปล่งประกายความเป็นตัวเองออกมาอย่างอิสระ และเป็นแสงสว่างในแบบของเขาเอง แล้วในบางค่ำคืนที่เงียบงัน คุณก็หันกลับมาถามตัวเองว่า ทำไมเรายังรู้สึกติดขัด ทำไมเรายังรู้สึกไม่สมบูรณ์ เหมือนชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดได้ขาดหายไปหรือถูกซ่อนไว้ในเงามืด ความจริงที่ลึกซึ้งที่สุดก็คือ ศักยภาพที่คุณตามหานั้นไม่ได้อยู่ข้างนอกนั่น มันไม่ได้อยู่ที่การไขว่คว้าสิ่งใดมาเติมเต็ม แต่มันอยู่ในการยอมรับและโอบกอดทุกส่วนของความเป็นคุณ ในคลิปนี้เราจะพาคุณออกเดินทางสู่ใจกลางของตัวเอง เพื่อทำความรู้จักกับเงาที่หลบซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณ ด้านที่คุณอาจเคยปฏิเสธ รังเกียจ หรือแม้แต่หวาดกลัวที่จะมองดูมัน นี่คือคำเชิญชวนให้คุณเริ่มต้นกระบวนการที่เรียกว่า Shadow Work หรือการเดินทางเพื่อโอบกอดเงา ซึ่งเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะนำทางคุณไปสู่การรักตัวเองอย่างแท้จริง เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่จะปลดล็อกพลังทั้งหมดที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวคุณมาแสนนาน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา เพื่อที่จะปลดปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่นั้น เราต้องมีความกล้าที่จะหันกลับมามองในส่วนที่มืดมนที่สุด ส่วนที่เราพยายามหลีกหนีมาตลอดชีวิต ส่วนที่เราเรียกมันว่า เงา บนเส้นทางแห่งการเติบโตทางจิตวิญญาณ นักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่อย่างคาร์ล จุงได้ชี้ให้เราเห็นว่า เงาคือทุกชิ้นส่วนของตัวตนที่เราปฏิเสธ ผลักไสและซ่อนเอาไว้ให้พ้นสายตา แม้กระทั่งกับตัวเราเอง มันคือความลับที่เราเก็บไว้ในห้องที่มืดมิดที่สุดของหัวใจ เงาเหล่านี้อาจเป็นความรู้สึกที่เราถูกสอนมาว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันคือความโกรธที่คุกรุ่น ความกลัวที่สั่นสะท้านหัวใจ ความอิจฉาริษยาที่กัดกินใจ ความละอายต่ออดีต หรือแม้แต่ความเปราะบางที่เราไม่เคยกล้าแสดงให้ใครเห็น เพราะกลัวจะถูกตัดสินว่าอ่อนแอ แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น เงาอาจเป็นคุณสมบัติที่ดีงามที่เรากดมันไว้โดยไม่รู้ตัว อาจเป็นความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่ ความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ภาวะการเป็นผู้นำ หรือแม้แต่ความสุขสนุกสนานแบบเด็กๆ ที่เราเชื่อว่ามันไม่เหมาะสมกับภาพลักษณ์ของเรา เราสร้างเงาขึ้นมา ก็เพราะความปรารถนาอันลึกซึ้ง ที่อยากจะเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับ เรากลัวเหลือเกินว่า หากใครได้เห็นด้านมืด หรือด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ เขาจะไม่รักเราอีกต่อไป เราจึงตัดชิ้นส่วนเหล่านั้นทิ้ง ผลักไสให้ลงไปอยู่ในจิตใต้สำนึก และภาวนาให้มันสลายไปตลอดกาล แต่ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ การปฏิเสธไม่เคยทำให้สิ่งใดหายไป เงาเหล่านั้นยังคงอยู่ตรงนั้น และส่งอิทธิพลต่อทุกการตัดสินใจ ต่อทุกความสัมพันธ์ และคอยกักขังพลังที่แท้จริงของเราไว้ ในแบบที่เราไม่เคยตระหนักรู้เลย เมื่อเราเลือกที่จะปฏิเสธ และซ่อนเร้นเงาของเราไว้ เรากำลังใช้พลังงานชีวิตไปในทางที่ตรงกันข้ามกับการเติบโต ลองจินตนาการถึงพลังงานมหาศาลที่คุณต้องใช้ในทุกๆวัน ทุกๆลมหายใจ เพื่อสร้างกำแพงขึ้นมาปกปิด เพื่อกดทับตัวตนบางส่วนของคุณเอาไว้ มันเหมือนการแบกภูเขาทั้งลูกไว้บนบ่าตลอดเวลา พลังงานทั้งหมดนั้น คือพลังงานเดียวกันกับที่คุณควรจะใช้เพื่อสร้างสรรค์ เพื่อรัก เพื่อเติบโต และเพื่อไล่ตามความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่บัดนี้มันกลับถูกใช้ไปกับการทำสงครามกับตัวคุณเอง ยิ่งไปกว่านั้น เงาไม่ใช่แค่ด้านมืดที่เราไม่ต้องการ แต่มันคือขุมทรัพย์ของข้อมูลที่ชี้ให้เห็นถึงความต้องการที่แท้จริง บาดแผลในวัยเด็กที่ยังไม่เคยถูกเยียวยา และความกลัวที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกของจิตใจ หากเราไม่กล้ามองเข้าไปในเงา เราก็จะพลาดโอกาสที่จะเข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ และพลาดโอกาสที่จะเยียวยาเพื่อที่จะเติบโตต่อไป การยอมรับตัวเองแค่เพียงบางส่วน แค่ส่วนที่ดูดีและส่วนที่สังคมชื่นชม ก็ไม่ต่างอะไรกับการฉีกตัวตนของคุณออกเป็นชิ้นๆ มันทำให้เราไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างสมบูรณ์ ตราบใดที่ยังมีชิ้นส่วนสำคัญถูกขังอยู่ในห้องมืด ศักยภาพทั้งหมดของคุณก็จะไม่มีวันสมบูรณ์ และพลังชีวิตที่ควรจะไหลเวียนอย่างอิสระ ก็จะถูกกักขังไว้เช่นกัน และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ สิ่งที่เราปฏิเสธในตัวเอง มักจะปรากฏให้เราเห็นในโลกภายนอก ผ่านการตัดสินคนอื่นอย่างรุนแรง หรือการดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ที่สะท้อนเงาของเรากลับมา เพื่อบังคับให้เราต้องมองเห็นมัน ดังนั้น ศักยภาพที่แท้จริงของคุณจะยังคงหลับไหลและถูกกักขัง ตราบใดที่คุณยังไม่พร้อมที่จะยอมรับทุกมิติของตัวเอง ทั้งแสงสว่างและความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืด แล้วเราจะเริ่มต้นการเดินทางนี้ได้อย่างไร จะทำอย่างไรให้สามารถมองเห็นและโอบกอดเงาของเราได้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจคือ Shadow Work ไม่ใช่การพยายามกำจัดด้านมืด เพราะมันไม่มีวันหายไป แต่หัวใจของมันคือการมองเห็น ทำความเข้าใจ และยอมรับ ว่าทุกชิ้นส่วนเหล่านั้นก็คือส่วนหนึ่งของคุณ และจากนั้นคือการรวมมันกลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่สมบูรณ์ มันอาจฟังดูน่ากลัวที่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณพยายามวิ่งหนีมาทั้งชีวิต แต่เราอยากให้คุณเชื่อว่า ในความมืดนั้นมีของขวัญซ่อนอยู่ แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไร ก้าวแรกคือการเริ่มต้นสังเกตตัวเองอย่างอ่อนโยน สังเกตปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรงของคุณ อะไรในตัวคนอื่นที่ทำให้คุณรู้สึกโกรธ หงุดหงิดหรืออิจฉาอย่างไม่มีเหตุผล บ่อยครั้งสิ่งที่คุณเกลียดในตัวคนอื่น มันคือเงาที่คุณปฏิเสธในตัวเองกำลังสะท้อนกลับมาให้คุณเห็น จงใช้มันเป็นกระจกส่องกลับเข้ามาที่หัวใจของคุณเอง อีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลัง คือการเขียนบันทึก ลองมอบพื้นที่ปลอดภัยบนหน้ากระดาษ เพื่อสำรวจทุกความคิด ทุกความรู้สึก โดยไม่ต้องตัดสิน โดยเฉพาะความรู้สึกที่คุณไม่สบายใจ หรือความลับที่คุณซ่อนไว้ แค่ปล่อยให้มันไหลออกมา เหมือนการเปิดหีบสมบัติของหัวใจ เพื่อทำความรู้จักกับสิ่งที่อยู่ข้างใน หรืออาจเป็นการสังเกตความฝันของคุณในยามค่ำคืน หรือการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงอารมณ์ยากๆอย่างเต็มที่ เมื่อความโกรธ ความเศร้า หรือความกลัวถาโถมเข้ามา แทนที่จะผลักไสมัน ลองนั่งลงนิ่งๆกับมันสักครู่ รับรู้ว่ามันรู้สึกอย่างไรในร่างกาย โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร และหัวใจที่สำคัญที่สุดของกระบวนการนี้ คือความกล้าหาญที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด คือความเมตตาต่อตัวเอง นี่ไม่ใช่การลงโทษ หรือการตอกย้ำความผิดพลาด แต่มันคือการเดินทางกลับบ้าน เพื่อโอบกอดทุกชิ้นส่วนของตัวเอง ด้วยความรัก เมื่อเรากล้าที่จะก้าวเข้าไปในพื้นที่ของเงา เมื่อเราเริ่มมองเห็นและค่อยๆยอมรับส่วนที่เราเคยผลักไส การเดินทางภายในครั้งนี้เอง คือหนทางที่จะนำคุณไปสู่การรักตัวเอง ในแบบที่คุณอาจไม่เคยสัมผัสมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่การรักตัวเองแบบผิวเผิน ไม่ใช่แค่การพูดคำว่ารัก หรือการดูแลเพียงร่างกายภายนอก แต่มันคือการรักตัวเองอย่างแท้จริง ที่หยั่งรากลึกลงไปในระดับจิตวิญญาณ ลองจินตนาการดูว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณอาจจะรักตัวเองแค่ในส่วนที่ดีพอ ส่วนที่สังคมยอมรับ ส่วนที่ได้รับคำชื่นชม มันคือการรักตัวเองเพียงครึ่งเดียว หรืออาจจะน้อยกว่านั้น คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า เพื่อให้รู้สึกว่าคุณสมควรได้รับความรัก แต่เมื่อคุณโอบกอดเงาของคุณ ยอมรับว่าคุณก็มีความโกรธ มีความกลัว และมีความไม่สมบูรณ์ คุณจะเริ่มตระหนักรู้ว่า ทั้งหมดนี้คือความเป็นมนุษย์ของคุณ ทั้งแสงสว่างและเงา หลอมรวมกันเป็นตัวตนที่สมบูรณ์พร้อมในแบบของคุณ การรักตัวเองอย่างแท้จริง คือการโอบกอดทุกมิติของตัวเอง โดยไม่มีเงื่อนไข คือการกระซิบกับบาดแผลในใจว่า เราเห็นเธอนะ และเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของเรา คือการรักทั้งข้อผิดพลาด และรักทั้งความลับที่คุณพยายามซ่อนไว้ เมื่อคุณสามารถทำเช่นนั้นได้ ความสงบสุขอย่างลึกซึ้งจะเข้ามาแทนที่สงครามภายใน พลังงานที่เคยสูญเสียไปกับการต่อต้าน จะถูกปลดปล่อยออกมา คุณไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ว่าจะมีใครมาค้นพบความไม่สมบูรณ์แบบของคุณ เพราะคุณได้ยอมรับมันด้วยหัวใจของคุณเองแล้ว ความมั่นคงจากภายใน จะเติบโตขึ้นจากรากฐานของการยอมรับที่ทรงพลังนี้ การรักตัวเองอย่างแท้จริง คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณ และนี่คือจุดที่ความมหัศจรรย์จะบังเกิด เมื่อคุณได้โอบกอดเงา เมื่อคุณได้รวมทุกมิติของตัวตนให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียว เมื่อคุณได้สัมผัสถึงการรักตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด และแล้วพลังงานทั้งหมดที่เคยถูกกักขังไว้ ก็จะไหลบ่ากลับคืนสู่คุณ พลังงานนี้ไม่ได้หายไปไหน มันรอคอยอยู่ตรงนั้นเสมอ และตอนนี้คุณสามารถนำมันไปใช้ เพื่อสร้างสรรค์ เพื่อเติบโต และเพื่อใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ การยอมรับเงาไม่ได้ทำให้คุณมืดมนลง แต่ในทางกลับกัน มันทำให้คุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เมื่อคุณยอมรับความเปราะบาง คุณก็จะกล้าหาญที่จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คุณไม่ต้องสวมหน้ากากอีกต่อไป ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างจะลึกซึ้งและจริงใจ เพราะคุณไม่ได้กำลังปกปิดความลับใดๆอีกแล้ว บ่อยครั้งในเงาที่เราหวาดกลัว คือแหล่งรวมของพลังชีวิต ความคิดสร้างสรรค์และสัญชาตญาณที่เฉียบคม เมื่อเรายอมรับมัน พลังเหล่านี้จะกลายเป็นของขวัญที่คอยขับเคลื่อนชีวิตของคุณ ความกลัวที่จะล้มเหลวจะลดน้อยลง เพราะคุณรู้แล้วว่า ความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ความมั่นใจที่แท้จริงจากภายในจะแข็งแกร่งกว่าความมั่นใจใด ๆ ที่มาจากโลกภายนอก คุณจะมีความยืดหยุ่นทางใจมากขึ้น สามารถเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายของชีวิตได้อย่างมั่นคง เพราะคุณรู้ว่าคุณสามารถเผชิญหน้ากับด้านที่มืดที่สุดของตัวเองได้ และคุณจะไม่ถูกควบคุมโดยความกลัวอีกต่อไป โปรดจำไว้ว่า ศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดที่คุณรู้สึกว่ามีอยู่ ไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ไหนไกล มันซ่อนอยู่ในส่วนที่คุณยังไม่กล้ามอง และมันจะถูกปลดปล่อย ก็ต่อเมื่อคุณกล้าหาญพอที่จะยอมรับตัวเองในทุกมิติ นี่คือการเดินทางสู่การเป็นตัวตนที่สมบูรณ์ที่สุดของคุณ ตัวตนที่ทรงพลังและพร้อมที่จะเปล่งประกาย เราได้เดินทางร่วมกัน ผ่านพื้นที่แห่งความลับในใจเรา ได้ทำความรู้จักกับเงา ส่วนที่เราเคยผลักไส ได้เห็นว่าการซ่อนเร้นนั้นกักขังพลังของเราไว้อย่างไร และได้ค้นพบว่า หนทางสู่การปลดปล่อยที่ทรงพลังที่สุด คือการยอมรับ โปรดจำไว้เสมอว่า ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ที่คุณเฝ้าตามหา ไม่ได้ต้องการการพิสูจน์ตัวเองกับใคร แต่มันแค่รอคอยการยอมรับจากตัวคุณเอง การทำ Shadow Work คือการเดินทางที่จะนำคุณกลับบ้าน กลับมาสู่ตัวตนที่สมบูรณ์ที่สุดของคุณ มันอาจไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายนัก มันต้องใช้ความกล้าหาญที่จะมองเข้าไปในความมืด และต้องใช้ความเมตตาที่จะโอบกอดตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข แต่เราอยากจะบอกคุณว่า การเดินทางครั้งนี้ มันจะคุ้มค่าที่สุดในทุกย่างก้าว เพราะเมื่อคุณกล้าที่จะยอมรับตัวเองได้ทั้งหมด คุณจะปลดปล่อยพลังที่ซ่อนเร้น คุณจะได้สัมผัสความสงบที่แท้จริงจากภายใน และที่สำคัญที่สุด คุณจะกลายเป็นแสงสว่างที่คุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็น ขอให้คุณเริ่มต้นการเดินทางนี้ด้วยความกล้าหาญและความรัก คุณคู่ควรที่จะได้สัมผัสกับตัวตนที่สมบูรณ์ที่สุดของคุณ หากเรื่องราวนี้สั่นสะเทือนบางสิ่งในใจคุณ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อร่วมเดินทางไปกับเราในครั้งถัดไป ขอบคุณจากใจที่ได้ร่วมเดินทางอันลึกซึ้งกับเราในวันนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้คุณกับเงาในใจได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียว